พอพูดถึงการทำการเกษตรแบบผสมผสาน ถ้าในช่วงเวลาปกติก็อาจจะช่วยลดต้นทุนในการผลิตนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เกษตรกรนั้นสามารถใช้ชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับในช่วงที่อาจจะเจอกับวิกฤต ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดหรือว่าวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจเอง นี่อาจจะไม่ใช่แค่ทางเลือกนะครับ แต่ว่าเป็นทางรอดของพี่น้องประชาชน ตัวอย่างนี้ถูกพิสูจน์อย่างชัดเจนเป็นที่ประจักษ์ครับ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ชื่อว่าชุมชนแพะขวาง ก่อนหน้านี้มีคนในชุมชนครับต้องกักตัวเนื่องจากว่ามีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ และพื้นที่การเกษตรผสมผสาน พื้นที่กว่า สามสิบ ครัวเรือนนั้น ได้กลายมาเป็นแหล่งอาหารหลัก แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าชุมชนแห่งนี้เขาสามารถพึ่งพาตัวเองได้ครับ
ที่ดินไม่ถึงหนึ่งไร่ถูกปรับมาใช้ในการเพาะปลูกพืชผักสวนครัวของชาวบ้านรายหนึ่งในหมู่บ้านแพะขวาง ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งมีผักหลากหลายชนิดอยู่ในที่ดินผืนนี้ เพื่อนำไว้ประกอบอาหารและจำหน่ายหากเหลือจากการบริโภค ซึ่งนี่เป็นหนึ่งในความมั่นคงทางอาหารของชุมชนแห่งนี้ ที่มีชาวบ้านกว่า สามสิบ หลังคาเรือนที่ปลูกแบบนี้เช่นกัน ชาวบ้านเล่าว่าที่ผ่านมาชาวบ้านได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จากการที่มีชาวบ้านในชุมชนต้องกักตัวจากโควิด สิบเก้า โดยใช้พืชผักที่ปลูกกันเองไปประกอบอาหาร เพื่อมอบให้กับกลุ่มผู้กักตัวโดยไม่รบกวนภาครัฐ โดยผักเหล่านี้ได้รับการส่งเสริมจากโครงการโคกหนองนาโมเดล ที่ทางผู้ใหญ่บ้านมอบเมล็ดพันธุ์ผักมาให้เพื่อเพาะปลูก ซึ่งเป็นโครงการที่สามารถลดภาระค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างดี
ประโยชน์นี้เยอะมากเลยค่ะ คือผักทุกชนิดนะ เราจะไม่ได้ไปซื้อจากตลาดเลย ส่วนใหญ่ที่เราทำตรงเนี้ย เราจะไม่ได้ซื้อผักซื้ออะไรกิน ที่เหลือเราก็ขายให้ชาวบ้าน ขายแบบเยอะกว่าท้องตลาด ชาวบ้านเขาก็มาสั่งซื้อ มาทุกวัน ชาวบ้านจะมาสั่งอะไรก็เก็บให้เขา
ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านแพะขวางกำลังทำการปรับหน้าดินเพื่อเตรียมเพาะปลูกพืชผักรุ่นที่สอง หลังก่อนหน้านี้นำผักและปลาที่เลี้ยงไว้ไปช่วยเหลือคนในชุมชน หลังจากการดูแลผู้ป่วยและกลุ่มเสี่ยงจากเชื้อไวรัสโควิดเสร็จ จึงต่อยอดโครงการโคกหนองนาโมเดล จัดทำโครงการความมั่นคงทางอาหารในชุมชน โดยเปิดให้ชาวบ้านมาเก็บผักไปบริโภคในครัวเรือนฟรีและแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์ให้กับสมาชิกกลุ่มกว่า สามสิบ ครัวเรือน ซึ่งได้นำชาวบ้านบางส่วนที่มีเวลาว่างมาช่วยออกแรงในการปลูกพืชผักและเลี้ยงสัตว์
อย่างน้อยให้พ้นภัยอาหารมั่นคงในช่วงโควิด เรา ไม่ได้เน้นเรื่องการขายผลิตการขายเป็นหลักเราเน้นความมั่นคงให้มันรอด เงินทองหายาก นะครับใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่ผมบอกว่า เวลา สามถึงห้า ปีเนี่ย สภาพเศรษฐกิจคงจะแย่แต่ถ้าเรามีข้าวกินมีผักกินมีปลากิน ชีวิตเรารอดเพราะชีวิตมนุษย์จริงๆไม่ได้ขึ้นอยู่กับวัตถุมันอยู่ที่ว่าของที่อุปโภคบริโภคยารักษาโรคต่างหากครับ
นอกจากนั้นผักที่เหลือจากการแจกจ่ายก็มีการนำมาจำหน่ายราคาถูก โดยใส่ไว้ในตู้แช่เย็น ขายวางไว้ในหมู่บ้าน ชาวบ้านสามารถหยิบเองและจ่ายเงินเองในกระปุกที่วางไว้ในเพิงขายผัก ซึ่งเป็นการเสริมสร้างความซื่อสัตย์ให้กับคนในชุมชนอีกด้วย ปัดเสรีรักษ์ ThaiPBS รายงาน